สวัสดีครับทุกคนนี่ผมจะมาสอนรับของฟรีใน map นี้ครับผมนี่นะเกม Roblox ครับผม ลิงก์ map อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับผมนี่ นี่เลยผมที่ผมจะมาสอนรับนะ อันนี้ก็คือเป็นแหวนเพชรผมที่เอาไว้ติดตรงเอวนั่นเองเนาะติดติดตรงอวตารเอวของเรานะครับผมอ่า วิธีการรับก็คือเขาบอกว่าเสร็จเสร็จสิ้นการทดสอบครั้งแรกก็คือเราต้องมาทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนี่ทุกคนใครได้เพิ่งเข้า map นี้มาครั้งแรก เนาะก็จะมีภารกิจตรงนี้เป็นภารกิจแรกเลยเนาะเราต้องทำภารกิจแรกให้เสร็จก่อนนะผมถึงจะไปทำอันนั้นได้เนาะ โอเค นะเราต้องทำภารกิจแรกให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวทำภารกิจแรกเสร็จแล้วค่อยว่ากันก่อน เดี๋ยวเราก็สามารถมา เนี่ยผมเราก็ มาเดินเก็บเหรียญตรงนี้นะปุ๊บนี่เดินมาเก็บเหรียญตรงนี้ แล้วเราก็ไปอัพครับผมอัพจนกว่าจะเต็มอ่ะ พอเต็มหมดแล้วเดี๋ยวถึงจะทำภารกิจได้เนาะ อันนี้ครับผมนี่ ตรงนี้มันจะมีภารกิจตรงนี้ผมให้เก็บลำแสงให้ครบสิบอันเนาะ ซึ่งลำแสงที่ว่านี่คือลำแสงนี้ครับผมนี่ลำแสงสีชมพูนะครับผมนี่ ปุ๊บ พอเราเก็บไปแล้วปั๊บมีคนดูนะเห็นไหมทุกคนจากห้าก็จะเป็นหกแล้วครับผม ซึ่งลำแสงนี่ก็จะอยู่ทั่วนะ ลำแสงนี่ก็จะอยู่แถวๆบ้านเราแหละ ให้ทุกคนกดสร้างไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีลำแสงนะนี่นี่นี่ นี่ผมนี่ อันที่เจ็ดนะปุ๊บ เอ๊ะนี่ เห็นไหมได้เจ็ดอันแล้วนะครับ เราก็สร้างไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บลำแสงไปเรื่อยให้ครบสิบอันเนาะ มาครับทุกคนเราก็ได้นี่ผมจะมีตรงลำแสงนะอยู่ในบ้าน นี่ผมลำแสงที่สิบปุ๊บ เรียบร้อยภารกิจแรกเสร็จแล้วผมแล้วก็กด อ้างสิบเลยเนาะเรียบร้อยผม ต่อไปภารกิจที่สองก็คือเขาให้เราเก็บลำแสงให้ครบยี่สิบเนาะ แล้วก็ได้รับของฟรีทุกคนนี้ ยู ซี ผมมีชิ้นเดียวนะนี่ของฟรีชิ้นนี้เลยนะครับ ให้เราสร้างบ้านต่อเนาะ ให้เราสร้างบ้านต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีลำแสงมาอีกนะครับ มาดูซิ มีลำแสงตรงไหนไหม เราก็กดสร้างไปเรื่อย เนี่ยก็จะมีลำแสงมานะครับ ปึ๊บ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  ไม่มีเนาะ แล้วเราก็สามารถไปเอา เหรียญตรงนี้ได้ผมเราจะไปเอาเหรียญตรงเดิมก็ได้นะเหรียญตรงเดิมมันจะได้เยอะกว่านะปึ๊บ ร้อย แล้วก็มาอัพนะครับผม อัพอัพ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไงครับมันมีลำแสงตรงนู้น แล้วก็มาเก็บปึ๊บ ไหนเป็นไง นี่ครับมันจะเป็นหนึ่งนะ คือเราทำเหมือนเดิมให้คนให้ทุกคนเก็บลำแสงสีชมพูนะเนี่ยเราก็สร้างไปเรื่อยๆยิ่งเราสร้างลำแสงสีชมพูก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆผมแล้วก็ให้เราไปเก็บลำแสงสีชมพูจนครบยี่สิบอันนะผม จะได้แล้ว เออแล้วลืมบอกเลยนะทุกคนนี่เห็นไหมตรงนี้มันบอกว่าเหลืออีก หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า ชิ้นนะผมอ่าก็คือแบบทันแน่นอนทุกคนรับรองเลยว่าทุกคนที่ดูคลิปผมได้ทุกคนแน่นอนเพราะว่าเนี่ยดูดิเขาแจกต้องหมื่นสี่นะแจกเยอะนะ นี่ครับทุกคนมันก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะเมื่อสิบอันละ เนี่ยผมจะเร็วช้าขึ้นอยู่กับว่าไอ้ราคานั้นมันแพงหรือเปล่า แล้วเราจะหาเจอไหมทุกคนส่วนมากมันจะอยู่ตามที่กว้างๆนะหรือว่าในที่ที่แบบเป็นห้องๆนะผม แต่เราก็กดสร้างไปเรื่อยๆ ไปกดเก็บ เก็บโทเค็นมาปุ๊บแล้วเราก็มากดซื้อเรื่อยๆนะผม แล้วก็มากดซื้อเรื่อยๆกดซื้อกดซื้อขยายพื้นที่อัปเกรดไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะมีเกิดมาเองนะครับ นี่ครับผมนี่นะสิบเก้า สิบเก้านี่ผมนี่เออคือตรงนี้เราเก็บไปแล้วนะแต่ว่ามันนี่มาใหม่ผมมันเกิดมาใหม่นะ ก็ให้ทุกคนมาสังเกตนะว่าตรงจุดที่ตัวเองสร้างไปแล้วนะมันมีอะไรมาเกิดใหม่ไหมนี่ผมยี่สิบ เรียบร้อยผมครบยี่สิบอันแล้ว อ้าวเหลือหมื่นสามแล้ว ก็ให้ทุกคนมารีบรับครับผม มีหมื่นสามชิ้นนะกดรับไปเลยปุ๊บ อ่านี่ไงทุกคนศูนย์ Robux เรียบร้อย ของฟรี UGC ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมไปรีวิวกันเลย Let's go อ่านี่เลยครับผมแหวนเพชรนะ นี่กระเป๋าคริสตัลสไตล์หรูหราอ่า ตอนนี้น่าจะเหลือมืออยู่หมื่นอยู่หนึ่งหมื่นสามพันชิ้นทุกคนระยะเวลากิจกรรมถึงวันที่ยี่สิบหกเนาะ รีบไปรับกันเลย แต่ของน่าจะหมดก่อนหรือเปล่าหรือว่าถือว่าเยอะนะถือว่าของเยอะทุกคนรับรองว่าทุกคนได้แน่นอน เดี๋ยวเราจะไปดูโดยรวมนะ นะครับทุกคนให้ทุกคนกดมาที่ไอเทมเสริมเนาะแล้วก็กดมาที่คำว่าเอลนะครับนี่เป็นนี้เลย เพชรเม็ดใหญ่มากประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ